พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีสเสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงแรมแชงกรีลากรุงเทพมหานครทรงเปิดการประชุมวิทยาศาสตร์นานาชาติเจ้าฟ้าจุฬาภร์ครั้งที่9ในการนี้สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรว์วลัยลักษณ์อัคาราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัตวรคัติยราชนารีองค์ประธานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ในฐานะทรงเป็นประธานคณะกรรมการจัดงานเฝ้าทุลละองทุลีพระบาทรับเสด็จ การประชุมวิทยาศาสตร์นานาชาติเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์ครั้งที่9สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาพรวลัลลักษณ์อัคาราชกุมารีกรมพระศรีสว่างขวัตวรัติยาราชนารีมีพระดำริให้จัดขึ้นระหว่างวันที่1 5ถึง18ธันวาคม2567ภายใต้หัวข้อความท้าทายของสุขภาพหนึ่งเดียวบทบาทของวิทยาศาสตร์ชีวภาพและเคมีเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนม์ พันศา6รอบ28กรกฎาคม2567และเป็นเวทีการประชุมระดับนานาชาติครั้งสำคัญในการแลกเปลี่ยนความรู้และประสบการณ์รวมทั้งผลงานวิจัยและความก้าวหน้าล่าสุดในกลุ่มนักวิทยาศาสตร์นานาชาติซึ่งเน้นถึงบทบาทของวิทยาศาสตร์ชีวภาพและเคมีกับการแก้ปัญหาด้านสุขภาพหนึ่งเดียวหรือ one health ขององค์การอนามัยโลก ดเป็นแนวคิดและวิธีการแก้ไขปัญหาสุขภาพแนวทางใหม่ที่ได้รวมแนวทางปฏิบัติทั้งด้านสุขภาพคนสุขภาพสัตว์และสิ่งแวดล้อมเข้าไว้ด้วยกันเพื่อให้มีสุขภาพที่ดีแบบองค์รวมและสามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างปลอดภยัย ด้วยทรงระหนักถึงความสําคัญในการส่งเสริมและสนับสนุนพัฒนาศักยภาพทรัพยากรบุคคลด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีให้สอดคล้องกับความก้าวหน้าทางวิทยาการของโลกเพื่อที่จะสามารถนําวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมาประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดในการยกระดับคุณภาพชีวิตประชาชนให้ดียิ่งขึ้นในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานพระราชดำรัสเปิดการประชุม ข้าพเจ้ามีความชื่นชมที่การประชุมครั้งนี้เกี่ยวข้องกับเรื่องสุขภาพหนึ่งเดียวซึ่งเป็นหัวข้อที่มีความสำคัญระดับโลกการที่ประเทศต่างๆจะบรรลุเป้าหมายตามแนวคิดสุขภาพหนึ่งเดียวได้นั้นเป็นสิ่งที่ท้าทายความสามารถของ ผู้เกี่ยวข้องทุกคนทุกฝ่ายและต้องอาศัยองค์ความรู้หลายด้านประกอบกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งด้านวิทยาศาสตร์ชีวภาพและเคมีอันเป็นพื้นฐานของความรู้ทางการแพทย์ศัวะแพทย์และอนามัยสิ่งแวดล้อมจึงนับเป็นโอกาสอันดี ที่นักวิชาการและผู้เชี่ยวชาญสาขาต่างๆจากประเทศไทยและนา,นานาประเทศได้มาร่วมปรึกษาหารือกันในเรื่องนี้เพื่อเสริมสร้างความร่วมมือในการศึกษาวิจัยการเผยแพร่ข้อมูลการประสานความรู้และการแลกเปลี่ยนประสบการณ์ระหว่างกัน ทำให้หวังได้ว่าการประชุมครั้งนี้จะก่อให้เกิดความร่วมมือในระดับชาติระดับภูมิภาคและระดับโลกในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของมวลมนุษยชาติบนพื้นฐานของความเป็นหนึ่งเดียวกันอนเป็นการพัฒนาอย่างยั่งยืนแท้จริง ซึ่งภายในงานมีการจัดแสดงนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสแสดงพระราชกรณียกิจในด้านต่างๆมีนักวิทยาศาสตร์ชั้นนําจากนานาประเทศรวมถึงองค์กรระหว่างประเทศในระดับนานาชาติอาทิองค์การอนามัยโลกองค์การอาหารและเกษตรแห่งสหรประชาชาติองค์การอาหารและยาแห่งสหรัฐอเมริการ่วมบรรยายในหัวข้อต่างๆจํานวน59คนจาก16ประเทศและมีผู้เข้าร่วมประชุมกว่า750คนจาก30ประเทศอก จากนี้ยังมีการปรกฐกถาพิเศษการสัมมนากลุ่มการประชุมเชิงปฏิบัติการและการประชุมแบบอภิปรายโต๊ะกลมทั้งยังมีการนำเสนอผลงานวิจัยในรูปแบบของการบรรยายและโปสเตอร์โดยนักวิทยาศาสตร์และนักวิจัยจากทั้งในประเทศและต่างประเทศจำนวน175คน